ภาผู้แทนราษฎรนะคะจังหวัดชลบุรีศรีราชาเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวศรีราชานะคะ วันนี้เนี่ยกว่าจะถึงวันนี้เนี่ยกิจต้องรวบรวมความกล้าหาญนะคะ แล้วก็มีความลำบากใจอย่างยิ่งในการที่จะต้องมา ขอยุติบทบาทกับพรรคนะคะ แต่กิจเป็นคนตรงไปตรงมา ไม่อยากที่จะต้องไปทำงานร่วมกับพรรคอื่นแล้ว ยังสังกัดอยู่ในพรรคเดิม อย่างนั้นคืองูเห่าชัดเจนค่ะแต่วันนี้กฤษ ที่ทำงานกับพรรคไม่ได้ เพราะอุดมการณ์มันต่างกัน นะคะแนวทางการทำงานมันต่างกันกฤษกล้าที่จะออกมาพูดแล้วก็บอกพี่น้องประชาชนว่ากฤษ ขอให้พรรคขับกฤษออก และกฤษ ยื่นหนังสือให้กับพรรคตั้งแต่เดือนเมษายน แต่กฤษมาแถลงหลังจาก วันที่ 11 เพราะเพื่ออะไร เพราะเพื่อกฤษ สนับสนุนทีมที่เลือกตั้ง เทศบาล ก็ไม่อยากให้เกิดผลกระทบกับพรรค นี่คือเจตนาของกฤษ เพราะไม่อยากให้เรื่องส่วนตัวมากระทบกับพรรค สาเหตุ ที่กฤษ ยุติบทบาทในวันนี้นะคะ เนื่องจากว่า พรรคเอง นะคะ มีเป้าหมายในการเน้นในการสร้างพรรค ไม่ได้เน้นในการสร้างคน เรื่องที่พรรคให้ความสนใจที่จะแก้ไขปัญหาและทำงานเนี่ย จึงเป็นประเด็นที่จะสร้างกระแส และสร้างความนิยมให้กับพรรค เป็นหลัก โดยไม่ได้มุ่งเน้นประโยชน์ของประชาชน ทำให้กฤษเนี่ยไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องได้ นะคะ ตรงนี้รายละเอียดเนี่ยกฤษมีในแถลงในหนังสือที่กฤษลาออกกับพรรคไปแล้วกฤษก็ไม่อยากจะขยายตรงนี้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ แต่กฤษเนี่ยเป็นสสเขตมีเป้าหมาย ที่สำคัญที่สุดก็คือการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่ การผลักดันเรื่องในพื้นที่เข้าสู่พรรค ไม่เคยได้รับการสนับสนุน อย่างที่ควรจะเป็น ทำให้กิจไม่สามารถ ร่วมงานกับพรรคได้ อีกทั้งยังมีเรื่องการไม่ให้เกียรติไม่เคารพ พูดจาลับหลังในทางที่ไม่ดี ในสถานะทางเพศ และยังมีการปล่อยข่าวอยู่เรื่อยๆ ว่ากิจเป็นงูเห่าทุกครั้งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงของพรรคไม่ว่าจะเป็นการยุบพรรคหรือว่าจะ อะไรก็แล้วแต่ ประชาชนพี่น้องในเขตกิจเนี่ย จะต้องโทรมาหาทุกครั้งว่ากิจเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ากิจเป็นแบบนี้หรือเปล่าเป็นงูเห่าอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า แต่เวลาก็พิสูจน์ว่าที่ผ่านมากิจไม่ได้เป็นแบบนั้น กิจเสียใจนะกับการที่จะต้องมายุติบทบาทในวันนี้ ทั้งนี้ ขอให้กิจพูดให้จบก่อนได้ไหมคะ ขอให้อยู่ในความสงบก่อนแล้วขอให้กิจพูดให้จบก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน นะคะ ถ้าไม่มีอะไรคุยก็อย่าส่งเสียงสิคะ ทั้งนี้นะคะ เป้าหมายในการทำงานของกิจที่เข้ามาตั้งแต่วันแรกเป็นยังไงไม่เคยเปลี่ยนแปลงเข้าไปดูในเพจกิจได้ นะคะ ใน Facebook ส่วนตัวกฤษชีวธรรมนนท์เข้าไปดูได้ นะคะ พฤติกรรมของกิจเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยังไงเนี่ย ประเด็นที่ว่า ทำไมกิจไม่ลาออก นะคะ เพราะว่าการลาออกในวันนี้ จะทำให้เราสิ้นเปลืองงบประมาณหรือเปล่า เราต้องเลือกตั้งใหม่ไหม เพราะเพื่อความสะใจหรือเพราะเพื่อให้กิจดูเท่ในการลาออกเนี่ยกิจจะดูเท่มากเลย ถูกไหมเท่มากแต่มันไร้สาระ นะคะ กิจจึงไม่ลาออกเพราะกิจเองต้องการทำงานในหน้าที่สสต่อตามที่ประชาชนคาดหวังไว้กับกิจประชาชนในพื้นที่ของกิจ ไม่ได้มีปัญหากับกิจเลย คนที่ ติดตามการทำงานและกิจเข้าไปช่วยเหลือเขา ลองไปสอบถามเขาดู ว่าการทำงานของกิจเป็นยังไง นะคะ สำหรับเรื่องประเด็นที่แตกหักในวันนี้ นะคะ นอกจากปัญหาการทำงาน ในพรรคในส่วนจังหวัดแล้วที่มีปัญหามาโดยตลอดแล้วกฤษเองเนี่ย ได้ ร้องเรียนไปโดยยังพรรคโดยตลอดแต่ไม่ได้รับการ แก้ไขปัญหาตามกระบวนการและขั้นตอน นะคะ นั่นเป็นส่วนหนึ่ง การทำงานในสภา การยื่นประเด็นของกิจไม่ได้รับการตอบรับให้ตั้งเป็นประเด็นในกรรมาธิการ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะคะ สองเรื่องแล้วที่กิจไม่สามารถทำงานผลักดันในพื้นที่ได้นะคะ และสุดท้ายนี้ซึ่งประเด็นเป็นประเด็นแตกหัก นะคะ กิจอภิปรายขอบคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ไปสร้างอ่างเก็บน้ำ บนเกาะสีชัง นะคะ แล้วกิจก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนราษฎรในการเข้าเฝ้าเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรพูดภาษา ง่ายๆ ขอบคุณในหลวงราษฎรเป็นตัวแทนราษฎรในการขอบคุณในหลวง แล้วก็ ขอให้ กระทรวงมหาดไทยเนี่ย ทำงบประมาณเพื่อวางท่อประปา ต่อน้ำไปยังเกาะสีชังเพื่อไปลงยังอ่างเก็บน้ำที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสร้างไว้ เรื่องมันก็มีแค่นี้สำหรับการหารือในวันนั้น แต่ พอกฤษหารือจบ ก็มีสสท่านหนึ่ง ขึ้นมา ต่อว่ากฤษ ว่า มันเหมาะสมแล้วเหรอในการที่กฤษพูดแบบนี้กฤษก็ยืนยันว่า มันเหมาะสม สำหรับกฤษ กฤษเป็นสสในพื้นที่นี้ สิ่งที่กฤษทำไปกฤษยืนยันว่าเหมาะสม และก็เป็น ผลกระทบ กับกิจตลอดมาตั้งแต่นั้นมา ทางพรรคมีการ ต่อว่า ว่าเพื่อนๆส่วนมาก ไม่พอใจกับการที่กิจหารือในวันนั้น นะคะ เท่านั้นยังไม่พอเพื่อนๆไม่กล้าที่จะมาคุยกับกิจนานๆเพราะว่ากลัวว่า จะเป็นการทำตัวไม่เหมาะสมวางตัวไม่เหมาะสมกลัวพรรค ไม่ส่งลงสมัคร ในครั้งต่อไป เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แต่ก็ยังมีอีกหลายเรื่องปลีกย่อยเยอะแยะมากมายกิจก็ไม่อยากจะอธิบาย นะคะ ส่วนเรื่อง ที่ในเพจ พูดมาเยอะแยะมากมายเมื่อวานนี้บอกว่ากฤษเป็นสส ที่ จะเข้ามากอบโกย ถามก่อนว่ากฤษกอบโกยอะไร นะคะ ในวันนี้ ในการตั้งแต่เลือกตั้งมา ถามให้ไปดู ในชลบุรีเนี่ย มีใคร ทุ่มกำลังทรัพย์อย่างกิ่งอย่างกิจ ตั้งสำนักงานซื้อสำนักงานเพื่อให้ประชาชนเข้ามาร้องเรียนขี่มอเตอร์ไซค์ได้เข้ามาหาได้สะดวกพบปะได้สะดวก เปิดสำนักงานเพื่อทำกิจกรรม ให้กับเด็กๆได้เรียนคณิตศาสตร์ได้เรียนภาษาอังกฤษ ในช่วงปิดเทอม ถามใครทุ่มเทเพื่อกิจบ้าง กอบโกยยังไง เงินภาษีที่พ่อแม่พี่น้องโอนให้กับพรรคเนี่ย กิจไม่เคยได้ใช้สักบาทกิจไม่เคยเบิกเงินจากพรรคมาทำกิจกรรมในพื้นที่เลย กิจใช้เงินเดือนสสที่กิจมีเนี่ย ทำพื้นที่พรรค ทำงานในพื้นที่ เพื่อพรรค อะไรคือการกอบโกย กิจได้อะไร ส่วนเรื่องความหวัง ของประชาชน ในวันนี้ กิจเข้าใจ เพราะกฤษเองก็เคยเป็นประชาชนคนหนึ่ง ที่มีความหวังเหมือนทุกคนในวันนี้ ว่าพรรค จะเป็น ความหวังเดียว ที่จะเปลี่ยนแปลง ประเทศชาติได้ แต่แล้วก็เป็นอย่างที่กฤษแถลงมาในเบื้องต้น เพราะเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยกฤษในฐานะสสผลักดันอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้ ความผิดหวังที่มี อยู่ในใจมากมาย จึงเป็นเหตุให้กิจทำหนังสือยุติบทบาท กับพรรค พอกิจทำหนังสือยุติบทบาทกับพรรค พรรคก็เรียกกิจไปคุยนะ ว่า จะแก้ไขอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่กิจบอกว่าการแก้ไขไม่ได้ช่วยอะไรเพราะกิจ เรียกร้องให้แก้มาก่อนหน้านั้นแล้วมันเลยเวลาที่คุณจะแก้แล้ว วันนี้กิจเรียกร้องให้พรรค ขับกิจออก เพื่อเห็นแก่ประโยชน์ปวงชนกิจจะได้ไปทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนชาวศรีราชา อย่าง ที่กิจตั้งใจไว้อย่างแท้จริง สำหรับประเด็นเรื่องพรรคใหม่ ทำไมกฤษถึงเลือกไปพรรคกล้าธรรม ถ้าติดตามเพจกฤษ ในการทำงาน กฤษ จะประสานงานกับ ท่านรัฐมนตรีหลายๆท่าน
มันเป็นการวางแผนไว้ใช่ไหมคะ
แต่กฤษ ได้รับการตอบรับจากท่านธรรมนัส ในการ ช่วย ที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด นะคะสองครั้ง สองครั้งนะคะซึ่งพี่น้องประชาชน ที่บางพระที่ชลบุรี มองว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญ ในการเปิดอ่างเก็บน้ำเป็นเรื่องสำคัญมากในการสัญจรไปมาระหว่างพี่น้องสองฝั่ง นะคะ นี่การที่เราจะเลือกพรรคไหนเราต้องเลือกพรรคที่เขา สนับสนุนให้เราแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริง ได้ติดตามเพจกิจบ้างไหมคะ ได้ต้องการ ติดตามเพจกิจบ้างไหมคะ พวกคุณที่พูดอยู่อ่ะพวกคุณรู้จัก ศรีราชามากแค่ไหน ก็ ช่วงนี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะมาโต้แย้งกันนะคะกิจก็มาแค่แถลงว่ากิจ มีจุดยืนแน่นอน วันนี้กิจยุติบทบาทกับพรรค และก็ขอให้พรรคขับออก ส่วนเรื่องประชาชนจะตัดสินใจอย่างไรนั้นเนี่ยกฤษมองว่า ประชาชนชาวศรีราชาเนี่ย เข้าใจกฤษ นะคะ และขอให้ติดตาม การทำงานของกฤษต่อไปกฤษไม่เคยมองว่าตัวเองมีความสำคัญเลย แต่กฤษแค่อาสามารับใช้ประชาชน ในเวลาที่กฤษพร้อมสสหลายคนที่เข้ามาทำงานในพรรค ไม่ใช่คนที่พร้อม ที่จะมาทำงาน ด้วยสถานะต่างๆ นะคะแต่กฤษ คิดว่า กฤษอยู่ในสถานะที่พร้อมที่จะมาทำงานเพื่อประชาชนกฤษถึงได้ลงสมัครในวันนั้นและเรื่องที่กฤษผลักดันตั้งแต่ก่อนที่กฤษจะมาเป็นสสเนี่ยกฤษก็ยังผลักดันอยู่ และเป็นเรื่องที่กฤษต้องการจะผลักดันมาโดยตลอดไม่เคยเปลี่ยนแปลง ก็ลองไปติดตามเพจดูค่ะ ค่ะ ก็ วันนี้ก็ จบประเด็นเพียงแค่นี้ค่ะ เรื่องเช็ดรองเท้าเนี่ย รู้ไหมคะว่าทำไมวันนั้นกฤษถึงร้องไห้ เดี๋ยวกฤษจะบอกให้ว่าทำไมกฤษถึงร้องไห้ เชื่อไหมคะ ในการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย ท่านธนาธรไปช่วยกฤษหาเสียงครึ่งชั่วโมง นอกนั้นกฤษเดินทุกบ้าน เดินจนไปเจอพี่ที่เขาขัดรองเท้าให้กฤษเนี่ย พี่เขาบอกว่าไง ทำความสะอาดบ้างไปเดินพบปะชาวบ้านเนี่ย จะได้ ไม่ดูแย่ แล้วทำไมกิจถึงร้องไห้ สิ่งที่กิจซาบซึ้ง เพราะอะไร กิจต่อสู้มาคนเดียวไง เวลาที่กิจหาเสียงเนี่ยกิจต่อสู้มาคนเดียวไม่มีแกนนำคนไหนลงมาหากิจเลย
ต่อสู้อะไรคะ เอาเชิดตัวเองไปเข้าเป็นเก่งทำเป็นตัวเองดีเด่นกระบอกเสียงประชาชนประชาชนคนไหนให้คุณไปให้ไปหาท่านให้ไปหาพระเจ้าแผ่นดินประชาชนคนไหนไหนมีประชาชนให้คุณเป็นตัวแทนคนไหนเป็นตัวแทนส่งคุณไป คุณต้องถามตามเป็นมติพรรคต้องเรียกกันมาประชุม คุณทำตามลำพังของตัวเอง
ดังนั้น
ขยะในการพัฒนาประเทศ
กิจ ในวันนั้นจึงมีความตื้นตันใจที่พี่เขายังมีความ ห่วงใยและเป็นห่วงเรา นะคะประเด็นคือเป็น แบบนั้น เราถึงเกิดความซึ้งใจ นะคะ
แล้วที่สัญญากับประชาชนว่าไม่ย้ายพรรคแน่นอน
อะไรนะคะ
ตำรวจครับ
ค่ะจากนี้ต่อไปเดี๋ยวจบจากการแถลงการเนี่ยเดี๋ยวกฤษจะ ไปขอใบสมัครพรรคกล้าธรรม เพื่อเข้าทำงาน ร่วมกับพรรคกล้าธรรมต่อไปหลังจากที่พรรคขับเราออก
ไม่ย้ายพรรคแน่นอนนะคะ
พี่เห็นไหม พี่เห็นไหม พรรคตั้งแต่ลาออกตั้งแต่กฤษ เลือกตั้งตั้งแต่ครั้งแรกกฤษ มีอุดมการณ์ยึดมั่นเสมอบอกว่ากฤษจะไม่ลาออก จะไม่เป็นงูเห่า หลังจากนั้น พอวันที่พรรคยุบก็มีคนปล่อยข่าวอีกว่ากฤษจะเป็นงูเห่ากฤษก็ยังแถลงการยืนยันว่ากฤษไม่เป็นงูเห่าแน่นอน ต้องไหมคะ จนกระทั่งวันที่เลือกตั้ง วันที่จะเลือกตั้ง เทศบาลเนี่ยกฤษก็ยังทำสติกเกอร์อีก 50,000 ใบ เพื่อจะแจก
อย่าเอาแต่ความดีของตัวเองมาพูดค่ะไม่เอา
พี่กฤษคะเรียนถามด้วยความเคารพอย่างเมื่อวานเนี่ยมันมีข่าวออกมาว่ามีการเสนอเงิน 55 ล้านบาทเงินเดือนอีกแล้วก็มีรถหรูอีกอันนี้มันเป็นตามจริงที่เขาได้มีการเผยแพร่ไปไหมคะ
อันนี้ต้องไปถามคนที่เขาพูดแล้วค่ะ อันนี้ต้องไปถามคนที่เขาพูดแล้วเดี๋ยววันนี้เขาจะไปแถลงที่คมชัดลึกนะคะ ค่ะ
ขอรับแก้คืนด้วยค่ะ ขอรับแก้พรรคประชาชนคืนด้วยค่ะ
นี่ส่วนหนึ่งที่อุดมการณ์ไม่ตรงกันคือเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 ของพรรคประชาชนด้วยใช่ไหม
ไอ้เรื่องมาตรา 112 เนี่ยพี่ไม่อยากจะพูดถึงเพราะว่าพี่ไม่ได้มุ่งประเด็นนี้
คุณกฤษคะขออนุญาตถามด้วยความเคารพจริงๆนะคะก่อนที่จะตัดสินใจใช้เวลานานขนาดไหนคะ
โอ้โหพี่ ก่อน
เอาพูดใส่ไมค์
โอเค เข้าโรงพยาบาลไป2 รอบแล้วค่ะก็ประมาณเดือน
แล้วได้ถามพี่น้องประชาชนพื้นที่ไหมคะ
มีเหตุผลอะไรที่เลือกพรรคกล้าธรรมคะทั้งที่ทั้งทางพรรคภูมิใจไทยก็เสนอมาด้วยค่ะ
พรรคภูมิใจไทยยังไม่เสนอเลยนะ ยังไม่ได้เสนอมา
ไม่แล้วคุณกฤษได้เดินถามไหมได้เดินถามชาวบ้านไหมที่เลือกคุณกฤษมาคุณกฤษได้เดินถามประชาชนบ้างไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวนะคะก็จริงๆแล้วนะคะก็กฤษก็คุยกับ พรรคกล้าธรรมอยู่พรรคเดียวในตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับพรรคอื่นนะคะค่ะ
ไม่คุณกฤษได้เดินถามประชาชนคนที่เลือกเรามาไหมคะ ว่าถ้าเปลี่ยนพรรคอะประชาชนจะรู้สึกอย่างไรเพราะที่เขาเลือกมาในนามของพรรคก้าวไกลถูกไหมคะ
กฤษ จริงๆแล้วกฤษจะพูดอย่างนี้ค่ะ เราไม่ได้ตั้งใจ ที่ จะออกจากพรรคแต่ มันเป็นเหตุที่ตัดสินใจด่วนกระทันหันซึ่งมีเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้น ดังนั้นน่ะกฤษไม่ได้สำรวจหรือสอบถามมาก่อนเลยแต่กฤษอยากจะให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่า มีเหตุที่กฤษจะต้องออกและ หลังจากนี้ รายละเอียดต่างๆถ้าอยากจะมีมากกว่านี้เดี๋ยวกิจจะให้สัมภาษณ์ รายการคมชัดลึกประมาณต้นเดือนเดี๋ยวรอดูว่า
ไหนๆก็มา
มีอะไร
ตรงนี้ค่ะไม่จำเป็นต้องไปรายการไหนก็ได้เพราะทุกคนตรงนี้ก็คือสื่อเหมือนกันหมด
ค่ะ
ใช่ใช่
การที่ระบุว่าไปแค่คมชัดลึกเนี่ยเหมือนเป็นการเลือกสื่อนะคะอันนี้ขออนุญาตพูดเต็มๆนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ขอเงียบนะคะ ขออนุญาตนะคะถามตรงๆเลยว่าการที่ตัดสินใจเลือกทางเดินในครั้งนี้เนี่ยในส่วนตัวของตนเองเนี่ยมองว่ามันเป็นการจบชีวิตทางการเมืองสสในสมัยนี้ไหมและในสมัยหน้ายังจะลงอยู่อีกไหมและคิดว่าถ้าจะลงสมัยหน้าประชาชนในพื้นที่ยังคงเลือกคุณกฤษอยู่หรือเปล่าคะ
โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอตอบอีกคำตอบนึงครับ อย่างนี้นะคะเรื่องจบชีวิตทางการเมือง ตอนแรกอ่ะกิจตั้งใจจะลาออก นะคะ กิจตั้งใจจะลาออก แต่ฟังดูจากสถานการณ์หลายๆอย่างแล้วเนี่ย การที่ลาออกเนี่ยหนึ่งคือ ทำให้เสียงบประมาณในการเลือกตั้งซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าต่อไปเนี่ยจะยุบสภาไม่ยุบสภาภายในวันสองวันนี้เรายังไม่รู้แล้วเราจะ ลาออกเพื่อให้เลือกตั้งใหม่ให้เสียงบประมาณทำไมสองกิจก็ยังยืนยันว่า จะทำงานให้กับพี่น้องประชาชน สั้นๆง่ายๆนะคะ สั้นๆง่ายๆ ประมาณนี้ค่ะ
แล้วถ้าคิดว่าจะยุบสภาอยู่แล้วแล้วจะเสียเวลาย้าย
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แสดงว่าตนเองก็ยังคงไม่มั่นใจว่าครั้งหน้าเนี่ยจะยังสามารถลงในนามของพรรคกล้าธรรมแล้วจะได้คะแนนหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
แล้วที่ จะไปขอใบสมัครของพรรคกล้าธรรมอะค่ะอันนี้ได้ปรึกษากกต.หรือยังคะว่าทำได้หรือทำไม่ได้
ก็ ขอไว้เฉยๆ